ขั้นตอนการสมัคร Provider ID ด้วย Health ID ผู้ใช้งานจะต้องสมัคร Health ID ก่อนการลงทะเบียนเท่านั้น ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ provider dot id dot th และกดที่ปุ่มลงทะเบียน ต่อมาระบบจะขึ้น pop-up ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนลงทะเบียน จากนั้นกดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมดังภาพและกดตกลง ท่านสามารถเลือกบัญชีลงทะเบียนได้ และกดไปที่ปุ่ม Continue with Health ID กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่าน และระบุ PIN ที่ได้จากการยืนยันตัวตน Health ID ระบบจะพาท่านมาที่หน้า Provider ID สามารถกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่าน เสร็จแล้วกดที่ช่องยอมรับ และกดปุ่มเพื่อดำเนินการต่อ นำเลข โอ ที พี ที่ได้รับกรอกในช่องว่างดังกล่าว และกดปุ่มดำเนินการต่อ ต่อมาจะมาที่นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เลือกที่ช่องยอมรับและกดลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านและกดปุ่มลงทะเบียน กดที่ปุ่มตกลงเพื่อดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้ก็สมัคร Provider ID เสร็จเรียบร้อยแล้ว